สิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าเนาะพอ
จ้ะ
อ่าอ่ะล้านห้าเนาะเท่ากับทั้งมวลทั้งเบิดนี่ เข้าใจไปแล้ว สามล้านบ่
จ้ะ
เหลืออีกสองล้านเนาะ
จ้ะ
โดยอ่ะขอ โดยโดยอ่าอันอีกผู้หนึ่งบ่ได้มาเนี่ยกะพอไปให้ก็ได้แล้วบ่
เออ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศก็ยิ ก็อ่าพอดีว่า ทางทางเพิ่นสิกลับเพิ่น พี่น้องเอ้ยอ่าเพอบ่ยาวอยู่ที่เพื่อนซานของเอ้ยพิมพ์กับแม่พรนี่แหละพี่น้อง พอดีอ่า ทางสร้างเพิ่นสิกลับเมื่อแล้วก็ อ่าอยาก ขอเบิกเงินเนาะพี่น้องเนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน อ่าในครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวบ่ยาวสิ มอบเงินให้สำหรับสร้างเพิ่นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อฮักแม่ฮักบ่ยาวหลายๆเนาะที่ ไว้วางใจให้บ่ยาวได้เป็นสะพานบุญให้ ทางพ่อกับแม่คือเก่าเนาะซึ่งก็เป็นพ่อสุขสวรรค์กับแม่แก้วทุมประเกตเนาะซึ่งพ่อกับแม่ก็เป็นคนลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยที่ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางอ่า สหรัฐอเมริกาหลายป่าหลายปีแต่แม่เพิ่นยังน้อยอยู่แหละเนาะเอาจังใดก็ไปหาสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องไปทักทายสบายดีแล้วก่อนเนาะ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหา ทางเอื้อยกับทางเพิ่นก่อน สบายดีเอื้อย
โดยสบายดี
อ้าว ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนขนาดเลย
<laughs>
แต่ก็หากำลังป่วยแล้ว
ป้าถ้วยเพิ่นคือ อ่า งมไปคักแท้ <laughs> สะอาดสะอ้านดีเนาะ
โดย ผักอยู่ยามฝนบ่ตก
อืม
<laughs> ยามฝนตกเกิดก็ว่าถ้าแล้วแล้วก็สิส้นเขาในนี่แหละในในข้างๆนี่พอได้อยู่
โอ
ย่อย่อโต๊ะเข้ามาไว้นี่นี่เนาะ
้ โดย
พอพอฝนบ่ถึกแดดบ่ถึกเลยเอาเอาไว้ในนี่ แล้วก็เอาเตามาเฮ็ดกินในในนี่เด้
แม่นแม่นแม่น
ย้ายย้ายเข้ามาในนี่
พออ่า
พอได้อยู่
พอบ่เปียกเฮาแล้วเนาะพอบ่อ่าเปียกกดเข่าเฮา
โดย โดย
<laughs> เลยเลยอ่าได้ยินได้ว่า ทาง สร้างเพิ่นนี่อยากเบิกเงินบ่
โดย
โอ้แต่ที่แรกก็เบิกไปแล้วคนละพันเนาะ
โดย
แล้วก็เบิกคนละพันอีกเนาะ
โดย
อ่า
เพราะว่าอันพ่อเฒ่าเพิ่นก็ไปจ่ายค่ารถจักรเพิ่นเด้ แล้วก็ทั้งถูกปรับถูกหยังนำเหลือเงินพันกีบในถุงเดียวนี้นะ
เอ้า รถจักรยังอะนะ
รถจักรพ่อเฒ่าและเพิ่นดาวเอา
คือว่าถึกปรับลาวบ่นี่กะ
โดยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นส่งซ่าเพิ่นส่งงวดซ่า
โอ้ อ๋อ อืม
แล้วนี้มือตอนเที่ยงนี่เพิ่นพาก็ไปจ่าย จ่ายแล้วเพิ่นก็ส่งเขาซ่าแหน่น้อยหนึ่งแล้วก็ถูกปรับ เพิ่นว่าโอ้ยพอเฒ่าเรือได้เงินพันกีบในถุงนี่ <laughs> อยากเพิ่นว่าจะขอเบิก
อื ม
เบิกเงินมื้อนี้เพิ่นว่า
ส่งงวดซ่าเพิ่นก็ปรับเนาะ
โดย
ธรรมดานะเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าทางห้านเพิ่นก็หาเงินแบบซั่นเนาะโดยสบายดีทาง
สบายดี
อ่าอ้ายกับทางพ่อสร้างคือเก่าเนาะ
เออ
อืมส่งงวดเท่าไดนี่เอ้ยอันอันอันเพราะบ่เป็นหยังเอ้ยได้อยู่ ส่งงวดเท่าได
งวดหนึ่ง หกแสน
อ๋อลาวมาแต่เฮิงแล้วบ่นี่
หกแสนสี่หกแสนสี่สิบพัน
หกแสนสี่สิบพัน
สี่สิบเก้าพัน สี่สิบเก้าพัน
โอ้ โดยโดยอ่าเอ้ยจับให้เฮาหน่อยก็ได้ <laughs> โอ้
จ่ายบ่ทัน เขาก็ปรับ
เท่าไหรอันส่งนะ
ไป
เบิดนะ รถนะ
ลด
ส่งทั้งเบิดแล้วถามส่งทั้งเบิดเท่าใด
โดย
ส่งทั้งหมดฮะ
โดย
ก็ อันสิบห้าล้าน
สิบห้าล้านส่งไปแล้วจักล้าน
เออก็หลายเติบนะ มูลค่ามันนี่เด้มูลค่ามัน
อ่าพอออกมาตลอดนะบ่
มากระจายโลดเลย ไปแล้ว
ออกมาได้จักปีได้พอ พอแล้วบ่ปี
ปีป้ายนี่แหละ
แต่ปีปลายเพิ่นว่า
ได้ปีปลายสิบห้าล้านเนาะ
ปีป้ายนี่แหละครับ
ปีปลายแม่นเว็บไทยบ่หรือว่า
เซ็ตไทยคันว่านั่นก็บ่มีรถขี่ชงลูกไปโรงหาโรงเรียนมันลำบากตัวนั่นแหละมันลำบาก
แม่นอยู่
ลำบาก ทำมาหากินนี่คือแล้ว ในหลายเหตุการณ์นี่แหละ มันมีรถขี่ได้จะจะเป็นแล้ว
อืมคือกันกับเฮาอะนะ
นี่ จ่าย
อันนี้บ่ใบใจ
แม่นละใบบินมันล่ะ
ส่งอ่า
เช่า
ส่งเดือนละ
เช่าเออเช่า
ส่งเดือนละเจ็ดแสนบ่นี่ แม่นบ่
ปรับไหมนะ
อันนี้ปะ
<laughs> ปรับ
<laughs> อ๋อที่จริงนะหกแสน
หกแสนสี่สิบเก้าพันกีบ
หกแสนสี่สิบเก้าสี่เดี๋ยวเราจะต้องไล่มันก่อนเด้อ
แต่ว่าหาได้ก็บ่ได้กินตัวเองคือที่ละ
โดย
เราอยากซื้อเขาก็บ่พอได้ซื้อไปให้มันซะ นี่ได้จ้ะ บ่ให้เพิ่นมาเอา
อืม
อยู่
เออ
<laughs> เพิ่นก็หาไว้ซั่นเนาะท่านเพิ่นก็บ่ให้ดาวได้บ่
<laughs> จะ
อ๋อ พอถอกเท่าได้พอ
ทอกแต่ทบิดบ่
โดย
อันสี่ สี่พันบาท
สี่พันบาท
ทบิดให้มันบ่ได้แพง ของ
หนึ่ง
เพื่อนอัน
สอง
เช่าสองใบ
ถ้าสองใบรวมทั้งตัวนี้เนาะ
จะ จะ เช่าสองใบ
ถ้าสอง หก แสน สี่สิบเก้าพัน แต่ละเรือน
แต่ละเดือน
คูณ สิบเอ็ดกัน เจ็ดแสนสี่สิบเก้า พอดี
ข้าวสองใบ
สองใบพอดีสิบเราส่งไปได้สิบสามล้านเจ็ดแสนเนาะ
จ้ะ
อ๋อเจ็ดแสนสามสิบเก้าพัน
จ้ะ
<laughs> ก็ยังเหลือ เหลืออีกสองล้านเหลืออีกล้านปลายหนึ่งตัวนี่โอ้ชีวิตแต่ตัว
เป็นมาตามเลย้
<laughs> โอ ชีวิตแล้ว ของเฮายังหลายเลยพ่อเอ้ย
เออ
ของเฮาล่ะ
แล้วยังไปอันตำจนกระตาเบี้ยวอีกสิได้เปลี่ยนกระตารถอีก
<laughs> โดย โดย
ตกแล้วก็ ที่ว่าสิบห้าล้านมันตกอยู่เช้ากว่าล้านแล้วเออเพื่อจะจ่ายหมดเนี่ยตก
โดย
ปรับไม้ได้ปรับไม้แต่ละเถื่อแต่ยังตกอยู่เก้ากว่าล้านแล้วว่ากัน
โดย ของเฮาเนี่ยยังเหลืออยู่ อ่า ยังเหลืออยู่ประมาณ สามหมื่นปลายของเฮาโดย
เอามาก็บ่ได้
แต่ว่าเบิ่งเพิ่นใช้งานนี่ถือว่าหนักหนักสมควรอยู่
ลุก แมน
ทั้งข้าวห้าสิบโลนำ แบกหนักขนาด
<laughs> โดย
แล้วนี่นี่ยังมากระตากระตาบุ้มอีกนะมื้อนี้
โดยอันถึกท้ายรถเพิ่นมานี่นะอันกะ
อืม
เกิดอุบัติเหตุอันนึง
บ่ได้ดอกบ่าวยาวเอ้ยขอยลองอันนั้นแหละขอยลองหักๆมาคืนแหละ
อืมบ่ได้บ่
เอื้อยว่าเปลี่ยนใหม่แหละเพราะว่ามันถลอกแล้วบนทางทางเทิงกะ
โดย โดยเฮาก็ได้
เหล็กเหล็กมันออกแล้ว
ดาวคือกันเฮาก็
มูลค่าเท่าไหร่
มูลค่าของเฮาน่ะบ่ อ่าสามสิบปลายล้านพุ่นละ
ไปไปล้าน
โดย ก็
ทีนี้มันมันมันแพงนะ
โดย
คือแต่เก่าแต่เก่ามันถืออยู่
แต่ว่าเฮาไล่เป็นเงินบาทนี่ก็ ยังเหลืออยู่สามหมื่นปลายตอนนี้ ตัวเท่านะเพราะมันก็คนละอย่างกันกับของพ่อ
เออ
ของพ่อนี่ของพ่อเฒ่านี่คือตัวนี้เนาะ
โดยมันเป็นเว็บไทยเนาะ
เวียดไทยนะ
อันนี้มันเป็นเว็บไออา
ไทย
ในการใช้งานของมันตัวนี้ก็
ตะกี้
อ่าว่าง่ายๆกับน้ำมันน้ำมันเนาะในการแล่นกับมันก็สิ
เออตะกี้มันบ่ได้แพงของมันเปิดให้คนดาวเด้
โดย
บ้านนี้แล้วจะไปถอกลงแล้ว
โดยเฮากับปีหนึงพอได้เฮาก็อ่าส่งเพิ่นนะ อาทิ
ถ้า
อาทิ
ถ้าถ้าตัวนี้นะคือ อ่าคนหนักๆก็อาจสิเพไวเพราะว่าโครงห้างก็สิบ่แข็งแรงส่ำรถเบายาว
โดย โดยโดยแม่นมันก็คือว่าได้ตามราคาตาม
ตามราคาเนาะ
ตามราคาเงินเลย อ่ะคืออ่าคือว่าได้ส่งงวดก็สินักอยู่นะ <laughs> ในการส่งมันก็สินักเนาะตัวนี้ก็เบิดไว้ตัวนี้ก็นั่นเบิดนั่นแหละ
เออ
อ่าปี ปีหนึงเฮาก็ ยังเหลืออีก หลายเดือนเติบ
เออ
อืม อืม เมื่อได้อ่ะนี่
จ้ะ
เฮ็ดหยังบัดนี้
เมื่อแล้ว
บ่อันว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่
เออเมื่อเฮ็ดหยังก็พักผ่อนนี่แหละพักผ่อนอยู่
อ๋อ
ตอนเช้ามาแล้วก็ไปเวียก
อ่าเมียได้ซะเมีย
เนี่ยเฮ็ดเปียงก็
เราเฮ็ดเวียกหยังเมีย
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
จ้ะ
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำบ่
นึ่งข้าวนึ่งน้ำมาเลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน้
โอ
คำมาเลย
อันลูกผู้ใหญ่เด้อันอยู่นำกันเลยบ่
อยู่นำกันหมดสี่คนนั่นแหละ
อยู่ไส อ๋อพ่อนี่บ่ได้เช่าบ่ห้องอยู่อยู่อันของเพิ่นบ่
ก็อยู่อันดินเพื่อนนั่นแหละดินพักดิรัดนั่นแหละ
หากบ่ได้เช่าห้องอยู่คือผู้นั้นเนาะ
จ้ะ
อ๋อ
ก็อยู่แถวเดียวแหละเพื่อนอยู่นี่ก็ตอน <coughs> แถวนั้นหมดแถวปั๊มน้ำมันนั่นแหละฮอดพุ่นแหละ
อืม
เป็นของดินเพื่อนหมดแหละ
โดยใหญ่เบิดแล้วบ่ลูก
เพื่อน ใหญ่มาแล้วชำ
ลูกหล่าอ่าจักปีแล้วล่ะ
ลูกกกก็ชำนี้
ลูกโกกซ้ำเอ้ยพิมพ์
แม่น
ลูกหล่าเด้
ลูกลาก็ สิบสองปี
สิบปะสิบสองอ๋อใหญ่ผู้หญิงบ่ลูกผู้ชาย
สองปี กับผู้
ยิ่งสองใส่สองดูหลาน
อืมสองชายสองทั้งเบิดน่ะสี่คนเนาะลูกเนาะ
สิบสาม
โดย
จะ สี่คน
อืม แล้วก็ลูกเต้านี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ทุกคนอยู่บ่
ยังไม่ได้เฮ็ดนะเอ๊ะยังยังเฮียนยังเฮียน
เรียนจักคน
เฮียนชอง
เรียนสอง
บักหนึ่งก็ พิการว่าฉันเอาไปพิการตาว่าฉันเอาไป เออเป็นพิการตาก็อยู่ในเฮือนนั่นแหล้วมีแต่พ่อแม่แล้วหาให้กิน
เป็นมาแต่เกิดบ่หรือว่า
เป็นแต่เกิด
อ๋อ
เป็นแต่เกิด
มีแต่พ่อหาบัดนี้
มีแต่พ่อแหล้วหากิน
บัดลูกสองคนบัดส่งลูกเรียนอีก
ส่งลูกเรียนอีกกันลำบากได้เงินมาก็บ่ได้
อื ม
กินไปจังแหละ ส่งลูกเรียน
อ๋อโดย
เป็นซ้ำ มีวิชาเฉพาะเขาหนนะ อืม บ่ให้เขาด้อยว่าซั่นไป
อ๋อ โดยโดย
เออชุกยูเขา
อ๋อโดย
เถื่อ นี่ได้จะลำบาก กันลำบากกยามัน
บ่หาแฮงบ่ได้กินเนาะพ่อ
โอ้บ่หาเฮงบ่ได้กินนะ นั่นนะเฮงเต็ก
อ๋อ
<coughs> มีไร
พ่อก็รับจ้างไปทั่วบ่หรือว่า อ่าหรือว่ารับจ้างเฉพาะที่เฮือนอยู่ซานบ่อย่างอื่นเด้
เฮ็ด เฮ็ดไปมีหยังก็เฮ็ดไปแล้วทั่วไปแล้วเขาให้แบกแบกไปแล้วเขาให้หามหามเอาแล้ว <laughs> ได้มันจะได้กินนะ
เพิ่นจ้างหยังก็เฮ็ดนะเนาะเฮ็ดเฮือนก็เฮ็ด
เฮ็ดเออเฮ็ดหมด
มัดอ้อยกับมัดนะ
เออเฮ็ดหมดว่าอย่างนั้นไป
โดย
ขนอ้อยกับขน
บ่ได้เลือกงานนะเพื่อนให้ขุดให้กลหยังก็ขุดไปแล้วพอจะได้
อ๋อ
เขาบอกคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนี่จ้ะลำบาก
แม่นแม่นแม่น
เออ
เฮ็ดไปเรื่อยเนาะ
ลำบากเลยนะ
ได้ห้าได้สิบก็โฮมไว้
อืม นั่นนะอยู่ ยากในนั้นหาผู้เดียวหาคันแม่ก็บ่ได้เฮ็ดตัว
แม่นอยู่ ยังกุ้มเนาะเจ้าก็เนาะว่าสิส่งงวดรถอีกบาดนี้
จ้ะ
อ๋อเด้อ
กูก็จักเฮ็ดได้บื้นไปหั่นแล้วว่าฉันเอาไป
เป็นได้พ่อคือได้มาอยู่ฮอดพี่
ฮะ
บ้านอื่นเมืองไกลก็ได้มาอ่าฮอดพี่
ก็อยู่ในสวรรค์นี่แหละอยู่หัวเมืองเหนือพุ่น
พ่อนี่เป็นคนสวรรค์บ่
จ้ะ
บ้านเกิดเมืองนอนน่ะ
บ้านเกิดปูนอยู่ทางอันนั้นคงนี้แต่ยังน้อยๆพุ่น
ล้าน
อ๋อจะมาอยู่พี่น่ะมานำพ่อนำแม่ตะกี้บ่
มาอยู่สวรรค์พี่ บ่
หรือว่าได้เมีย
อยู่นำตะกี้ก็อยู่ในพักน้ำรัด อยู่ในพักน้ำรัดบ้านนี้แหละมัน
เป็นทหาร
หมด อายุการว่าซั่นไปหมดอายุการแล้วก็ไปหากินเองว่าซั่นไป
เป็นทหารเนาะ อื ม
เออหากินเอง
คือได้ตกมาพี่จะว่าบ้านถ้าพ่อบ่แม่นเนาะ
บ่
ไปเรื่อยๆนะเนาะ
ไปเรื่อยๆเลยฮะ
โอ
ของอัน้เป็ดโชดตะกี้อ่ะ
ไอ้หน้าตะกร้าพอได้จะเคยมีอยู่บ่
นี่ก็ผู้ละอยู่บ้านผู้ละพ่อแม่เฮ็ดบ่ได้ชนนำ
ของพ่อแม่ของเพื่อนของน้องนุ่ง
เอื้อยแต่ของพ่อแม่เออ
เจ้าของนี่บ่มี
บ่มีแล้ว
ว่าบ่มีเลยก็เราจบเลยนะ
ของไปเลยได้หนีเลยเด้
อ๋อ
บ่ได้อยู่นำเพื่อนแต่น้อยพุ่น
ไอ้น้องจะคนซะพ่อ
ว่าบ่มีรถ
ไอ้น้องอยู่ทางบ้านบ่
โดย
ก็ เอื้อยก็ผู้หนึง อ้ายก็ช้อง อ้ายกุก เป็น <coughs> สามคนนะ
พ่อซื้อหยังพ่อนะ
แสงสุรินทร์
พ่อแสงสุรินทร์อายุปีพ่อ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปีเนาะ อ่าหาเงินเลี้ยงครอบครัวผู้เดียว
จ้ะ
<laughs> จักกันใดส่งฮอดโลกเดี๋ยวเอาสู้ๆเนาะพ่อ
เออนั่นแหละอย่าลำบากเนี่ยว่า
แต่ละคนต้องเจอปัญหาเบิดผู้สู่ทุกคนนั่นใดเฮ็ดนั่นใดพอหาบัดยังกระเต็ก
เออ นั่นแหละอย่าว่า
อ่าอ่ะเพื่อเพื่อการเสียเวลาเนาะพ่อเนาะเพราะว่าให้พ่อเราเดินทางกลับเมื่อก่อนจักว่า
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
ทางลูกเมียไปกินข้าวกินน้ำแล้วอันนี้พ่อเอ้ยจะแบ่งให้อ่า
โดย
ทางทางเพิ่นแล้วเนาะข้าวกับน้ำเด้อพ่อเด้อมากิน
โดย
อืม คือพ่อนี่สิขอเบิกเงินเนาะ
จ้า
เลย
ขอเบิกเงินพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละ เพราะว่าบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกิน กะเบิกไปแล้ว สามพันเนาะ
จ้า
อ่าที่จริง เรทเงินนี่กะ มื้อนี้นี่ ห้าแสน ห้าแสนห้าสิบพุ่นได้พอเว้ยแต่ว่าอย่าหลอกเดี๋ยวเฮาสิ
มื้อเช้านี้เอื้อยไปแตกได้ห้าแสนสามสิบห้าพัน พันหนึ่ง
มื้อเช้าล่ะ โอ้
มื้อเช้านี้
บ่เป็นหยังเพราะว่า อ่าทางพอเราไล่เป็นเงินกีบไปแล้วตอนนั้นมาหาล้านเนาะ
โดย
เดี๋ยวเฮาสิไล่อ่าตัวสามพันนั่นน่ะแค่ล้านห้าก็พอเด้อ ช่วยกันไป ดีบ่หรือว่าจังได
โดยโดยโดย
เลยเด้อ <laughs> เพราะว่าสิ อ่าช่วยกันไปเนาะเฮาสิไล่แค่อ่า อ่าพันหนึ่งต่อห้าแสนเด้อ
จ้า
โดยเฮาบ่ไล่ฮอดอันว่าพันหนึ่งห้าแสนไปก็ได้
จ้า
ช่วยกันไปเฮาสิได้ เงินสามพันนะเฮาสิได้เป็นล้านห้าแสนเด้อ
จ้าจ้า
โดย จริงมันก็กลัวอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นแหละ ล้านหกแสนกว่าพุ่นแหละเนาะ ถ้ามาเฮาไล่เต็มเนาะ นั่น
แตกชุดนั่นหันมีแต่ได้แต่ห้าแสนห้าแสนสามสิบ
สามพัน โดยก็บ่เป็นหยังกันนะจังว่าเฮา
ห้าแสนสามสิบพัน
จ้า
เฮาสิไล่ให้อ่า
โรเบิร์ตก็ให้ล้านล้านหก
เป็นห้าแสนเลย ไล่เป็นเงินกีบให้ได้บัดนี้เนาะ
ล้านหกแสน
จ้า
หรือว่าสิให้เฮาไล่เป็นเงินบาทให้บ่ซะ
เออบัดแล้วก็เอาเป็นเงินบาทเลยมันจะงะอันนั้น
หนึ่งสอง
ของกระเทยเอาเงินบาทเลยดิ
เพราะว่าอ่าบ่อ่าเป็นเงินกีบก็ได้
เออ
เพราะว่าเพราะว่าหาล้านเด้
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าเนาะพอ
จ้ะ
อ่าอ่ะล้านห้าเนาะเท่ากับทั้งมวลทั้งเบิดที่
จ้ะ
เข้าใจไปแล้วสามล้านบ่
จ้ะ
เหลืออีกสองล้านเนาะ
จ้ะ
โดยอ่ะพอ โดยโดย
จ้ะ
อ่าอันอีกผู้หนึ่งบ่ได้มาเนี่ยกะพอไปให้ก็ได้ละบ่ได้ได้
เออแบ่งแบ่งกันนั่นแหละอยู่ของอยู่ใกล้กัน
ยันนะยันเพิ่นบ่มาบ่เห็นแล้วหลักฐานอยู่นี่เด้อ
อยู่ใกล้ๆอยู่บ่ค่าดอก
จ้ะจ้ะ
<laughs> อ่า หลักฐานอยู่นี่
จ้ะ
อ่าเอ้ยอันถ่ายรูปมาให้น่าจะค่าแน่เนาะ กดนี่เด้อ อ่ะจับเงินก่อน อ่ะพอถ่ายรูปกัน
จับพอเราจับ
อ่ะ พอเดี๋ยวกล้องเด้อ
อืม นะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
โดยได้แล้วแหละพออ่ะเอาพอสิเดินทางเมื่อแล้วเนาะ
จ้ะจ้ะ
โดยโดยเพราะมันค่ำมันมืดแล้วแหละลูกเมียถ่าเนาะ
<coughs> ขอบใจ ขอบใจ
อ่า <laughs> เดินทางปลอดภัยเลยพอเด้อ
จ้ะจ้ะจ้ะ
อืม มื่นเพิ่นมาบ่ใส่อีกผู้หนึงอ่ะ
มามา
มาแล้ว
อืมเพิ่นหยุดจักมื้อแล้ว
เพิ่น เพิ่นแป้งรถ
ก็มือเดียวนี่แหละ
โอ้ เพิ่นนั่นก็อยู่นำกันบ่หรือว่า
อยู่ใกล้กันกับเราแต่ว่าคอยอยู่หลุมพี่คอย
อยู่คนละหม่องบ่สามคน อยู่หม่องหม่องไผหม่องมันเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าญาติพี่น้องกันเบิด
โดย
คนละคันบ่รถหรือว่า
โดยนี่ก็รถเขารถผู้นั้นน่ะนี่ก็ดีแต่ที่คอยน่ะบ่มีเลยนะเว้ย
แต่บ่มีรถ
รถพอเฒ่า
บ่แม่น
โอ
อันนี้ รถพอ้เฒ่าอยู่พุ่นแหละผู้ร้านมานั่นแหละร้านมานำมัน
เลย เอา เลยเลยเอาซอยกันไปแล้วพอเด้อ
บ่มีเลยรถคอย
เพิ่นขี่บ่มีรถไปงาน
อืม ซอยซอยกันได้ให้ได้ซะ
โดย แต่ก็เราบ่ให้ก็บ่ให้ขี้ก็บ่มีเลยบ่ต้องเลือลายเลยเฮ้เต็ก
เออ
นักไปนี่ติด
โดย
ย่ำจน
สู้เนาะเพราะว่า เฮาบ่หาคันกระเต็ก
โดย
ทางเอื้อยก็ บ่มีคือกันเราก็ได้พอได้อ่า ผู้ใหญ่เพิ่นซอยเนาะเราก็
โดย
เลี้ยงแม่อ่าพิการ
โดย
เราแฮ่งรักคือกันเราก็
โดย
ผู้หญิงผู้เดียวทางเอื้อยพิมพ์ก็ได้ <laughs>
โดย
อ่าเด้อเพื่อนซานพอดี วันนี้ก็ ถือว่า อ่าก่อแล้วเนาะเอื้อย
โอ้ มีแต่มื้ออื่นเช้าก็เตรียมโบก
อืม
เด้อกลับกูเด้อ
โดยโดยอ่าอยู่ดีมีแห้งพออยู่ดีมีแห้งทั้งพอกับอ้ายเนาะเดินทางปลอดภัยเพราะว่ามื้อนี้มันพอดีกระเทินแต่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่นสิก่อยปูนดีกันเนาะ มีแต่ถ้าบุกบืนพุ่นแหละ
แง่ง
โดยโดยเดินทางปลอด
รอดปลอดภัยเจ้าก็ดี
โดย <laughs> โดยขอบมกขอบใจทางพ่อหลายๆกับอ้ายหลายๆเดินทางปลอดภัย
ทิปหลายๆ ให้มีผู้ให้มีคนเข้าโฆษณา
<laughs> โดย
คอยติดตามตลอดได้เจ้าน่ะ
โอ้ <laughs> โอ้ติดตามอีกบ่
โอ้ย
<laughs> โดยโดย
ติดตามมันเรื่อย
ไปไป ก็บ่ถือว่าไกลปานใดเนาะหม่องเศร้ากะ
เลย
เติมน้ำมันมื้อหนึงนี่สิบพันนี่จะได้จักมื้อมาเฉพาะมาเฮ็ดเวียกนี่
ค่อยเติมเติมแล้วเติมชาวบ้านเติมถึงเอาเงินละ
โอ้เพิ่งเติบจ้ะเนาะ <laughs> เพราะว่าเฮามาแล้วเฮากลับประเทศอ่าขี่ไปใส่มีแต่มาเฮ็ดเวียกแล้วก็ค่ำแล้วก็เมื่อไปเดินทางปลอดภัยเลยโดยโดยโดย อ่ะบ่ยาวสิเลาะเบิ่งเพื่อนน้องซันจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ได้จ่ายค่าสร้าง ไปแล้วอ่าจำนวนเงินสามล้านเนาะ ก็เป็นเงินของพ่อฮักแม่ฮักของบ่ยาวนี่เนาะเป็นแม่แก้วทุมเกียรติกับพ่อสุขสวรรค์ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเนาะก็งานการก็ถือว่าใกล้สิเข้าสำเร็จ ทุกมื้อทุกมื้อเลยเนาะการสร้างเพิ่นก็ถือว่ายากลำบากพอสมควร อ่าส่งงวดรถอีก เป็นญาติพี่น้องกันแต่ละคนก็ อ่าบ่มีเพื่อนซ่านอยู่จักคนนะพี่น้องที่มานำกันนะเนาะแต่ เป็นไอ้น้องกัน รับจ้างกินไปมามื้อเพิ่นก็ เอาจังใดบ่ยาวก็สิขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดคนสุสุคนแล้วก็ที่ขาดไปบ่ได้ก็แม่นพอหักแม่หักบ่ยาวเป็นแม่แก้วตุ้มมาเกตกับพ่อสุขสวรรค์เนาะ ที่ หยิบยื่นโอกาส ดีๆเข้ามาให้ ทางหมอยาวลูกชายคนนี้เนาะลูกชาย คนนี้สิขอทำออกมาให้ดีที่สุดถ้าเฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ต้องบ่เข้าหูเข้าตาทางพ่อกับแม่ลูกต้องกราบขอโทษและขออภัยพ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้ร่ำให้รวยความเจ็บบ่ให้ ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อพ่อเด้อแม่เด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณ การเบิดกุศลทุกคนสำหรับกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้หมอยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอยาวได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ หมอยาวขอจบคลิปลงไปก่อนไว้พบไปพ้อกับหมอยาวโอกาสหน้ามื้อนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุศลทุกคน